ร้านน้ำแข็งใสเจ๊เตียวเปิดให้บริการแล้วค่ะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆผมนี่แข็งเลยครับ
อีพูดไหลลามกคงแข็งแข็งอะไรอีจับประเดิน
แล้วมึงจะไม่ให้กูแข็งได้ไงล่ะ skill 2เต็มหน้ากูเนี่ยเส้นก๋วยเตี๋ยวกูเป็นไอติมแท่งไปเลยเนี่ย
อมและดูด อมและดูด เอามายัดใส่ตูดแล้วอม น้ำแข็งใสเจ๊เตียวมาแล้วค่ะ
ไปแล้วอ้อ
อ้าวเฮ้ยซาต้ามันเป็นนกน้ำแข็งใสไปแล้วนะ
ซาต้าที่แข็งเลยครับ
อีพูดไรน่ารังเกียจไอ้นกสับประดน
skill 2เต็มหน้ากูขนาดนี้ไม่แข็งก็บ้าแล้วไอ้จัดเงา
ร้านน้ำแข็งใสของเรามีบริการแบบเคลื่อนที่คุณสามารถกดสั่ง Delivery ผ่านแอป
หิวน้ำแข็งใสเฮ้ย
Shopper ได้แล้วนะตอนนี้ค่ะ พายุหิมะนรกน้ำแข็งใสราดน้ำเชื่อมจ้า
ไปละปล่อยกู
อือหือกรีดกันละนาวสงสัยเย็นขึ้นจะหมอง
ช่วงนี้รู้สึกจะขายไม่ค่อยดียอดวิว YouTube ลดลงมาก
เดี๋ยวมึงขายน้ำแข็งใสเกี่ยวอะไรกับ YouTube
ก็เลยต้องสู้ชีวิตวิ่งลงมาเลนล่างมาขายน้ำแข็งใสเผื่อใครจะสนใจใช่ไหมเอลสูคุง
ยิง ยิงไอ้จ้า อย่านะอย่า
มา
โตโร่คะสนใจน้ำแข็งใสร้อนๆไหมคะ
เดี๋ยวนะน้ำแข็งใสบ้านไหนมันร้อนวะเนี่ย
บางวันก็ขายแทบไม่ค่อยจะดีแถมโดนเทศกิจไล่ตูดอีกต่างหากโอ้ไม่นะยาย
จะไปไหน จ่ายค่าแผงยัง ค่าแผงก็จ่ายหรือยังนี่ไง
จ้า
แม่ค้าแม่ค้าผมอยากกินน้ำแข็งใสรสบักมี่
เดี๋ยวอะไรคือบักมี่วะน่ะ
ในบางวันหนูก็ต้องเจอกับลูกค้ากวนบาทาอยู่เรื่อย
ให้ซู ม
ฟิว
ชอบมาก่อกวนร้านหาเรื่องที่ปวดหัวตลอดนี่ไงจะไปไหนนี่ไง
เฮ้ย แม่ค้าขอยิงหน่อย ไปแล้วเนี่ย
อย่านะนี่นิดเดียว
แม่ค้าขอซูมหน่อย
นะยังจะซูมอีกมึงซูมเหรอมึงซูมเหรอ
ซูม ซูมเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย
มึง ซูมมึงดูข้างๆบ้าง
มากเลยมัวแต่มองผ่านลำกล้องข้างๆมายืนประชิดเป็นเพื่อนกูเลย
อุตตะซัดกันเสะเดือดขนาดนี้สงสัยคงร้อนน่าดูสนใจน้ำแข็งใสแก้ร้อนไหมคะน้ำแข็งใสเจ๊เตียวมาแล้วค่ะสดๆ
บินบินบิน ย่า
เฮ้ย
ใหม่ๆร้อนๆอุ่นๆเลยค่ะน้ำแข็งใสเจ๊เตียวยินดีให้บริการค่ะ
อย่า บ้าเอ้ยตีกันจะตายอยู่แล้วใครมันมาขายน้ำแข็งใสแถวนี้วะเนี่ย
แล้วก็ชนะแบบ easy ปิดยอดขายในวันนี้ค่ะเดี๋ยวนะลงทุนไปประมาณ 1,500 ขายวันนี้ได้มา 460,000 ขอบคุณทุกคนที่รับบริการนะคะเดี๋ยวไม่ใช่ขอบคุณทุกคนที่ใช้บริการนะคะรับบริการ
กูว่าแล้วต้องมีสักวันที่มึงหลุดเดี๋ยวนะรับบริการขอบคุณทุกคนที่รับบริการนะครับ <laughs>